เรื่องหนึ่งที่สื่อสังคมออนไลน์ให้การจับตามากนั่นก็คือการอดอาหารของนักเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองมีจุดยืนอยู่นะคะโดยกลุ่มมวลชนในนามคณะราษฎรยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไปเข้าพบกับแกนนำเพื่อไทยค่ะไปถามความชัดเจนเรื่องของการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบหก แกนนำพรรคบอกว่าเห็นด้วยกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพประชาชนนะคะพร้อมที่จะแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก แต่สำหรับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พรรคบอกว่านี่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและรัฐสภาคงไม่ใช่หน้าที่ของพรรคใดพรรคหนึ่งนะคะ
ค่ะพอเป็นช่วงรอยต่อของรัฐบาลก็เลยทำให้เรื่องนี้ถูกตั้งคำถามเรื่องความชัดเจนว่าจะเดินหน้าอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องสิทธิในการได้รับสิทธิประกันตัวของผู้ที่ถูกกล่าวหานะคะซึ่งหนึ่งคนที่ถูกตั้งคำถามเรื่องนี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อวานนี้เนี่ยเดินทางไปเยี่ยมอาการของตะวันกับแบมที่เลิกที่อดอาหารนะคะโดยรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยต้องการจะให้ทั้งคู่เลิกอดอาหารและท่าทีที่พยายามจะสื่อออกมาก็ต้องการที่จะยืนยันถึงความเห็นใจทั้งคู่ค่ะ ในจังหวะนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไทย พี บี เอส ไปรอสัมภาษณ์รัฐมนตรีสมศักดิ์นะคะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่บันทึกภาพได้ก็คือท่าทีของรัฐมนตรีที่ปาดน้ำตาค่ะ รัฐมนตรีเนี่ยถูกถามถึงเรื่องการอดอาหารของนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันกับนางสาวอรวรรณผู้พงหรือแบม ทั้งคู่เป็นนักกิจกรรม และก็เป็นผู้ต้องหาในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะแสดงท่าทีอารยะขัดขืนผ่านการอดอาหารและน้ำดื่มเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิประกันตัวและเรียกร้องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม รัฐมนตรีสมศักดิ์แสดงถึงความเห็นใจในความทุ่มเทของทั้งสองคนค่ะ
น้องนี่เขาทุ่มเท ก็ ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรไปมากนะจะจะพยายามแก้นะมีความรู้สึกเห็นใจ สงสารนะครับ ก็จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขามีความจริงใจกับ การแก้ปัญหาของบ้านเมืองนะครับซึ่งเป็น เยาวชนอยู่ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเราไม่ควรที่จะทำให้เขา มีมีอะไรที่มันจะเป็นเรื่อง น่าเสียใจนะครับทั้งตัวเองและครอบครัวและพวกเราด้วย
รัฐมนตรีสมศักดิ์ไปเยี่ยมอาการของทั้งสองคนซึ่งตอนนี้เนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีนะคะบอกว่าต้องการจะให้กำลังใจ ทั้งสองคนด้วยตัวเองแล้วก็อยากจะให้ระวังเรื่องของโรคที่จะตามมาหลังการอดอาหารนะคะ ซึ่งทั้งสองคนตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะถอย อาจจะมียอมดื่มน้ำบ้างแพทย์บอกว่าพยายามจะดูแลให้ดีที่สุดนะคะแต่ถ้าหากปล่อยไว้นานอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆของทั้งสองคนช่วยกันให้กำลังใจและขอให้กลับมากินอาหารบ้างนะคะส่วนข้อเสนอเนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าถ้าในระบบราชการกระทรวงยุติธรรมทำอะไรได้ก็พร้อมจะทำส่วนการปฏิรูปเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่ทั้งคู่เรียกร้องเนี่ยคงจะทำไม่ได้เร็วเพราะว่ามีกรอบกฎหมายปฏิรูปกำกับอยู่ต้องไปหารือกับส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ ไปดูท่าทีของกลุ่มมวลชนในนามคณะราษฎรยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีท่าทีออกมาโดยต้องการจะได้รับความชัดเจนในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมาตราหนึ่งหนึ่งหกนะคะยื่นคำถามไปที่พรรคเพื่อไทยว่าจะดำเนินการอย่างไรรวมถึงการสนับสนุนสามข้อเรียกร้องของทานตะวันและแบมที่จะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมการยุติการดำเนินคดีกับผู้ที่มีความเห็นต่างในการชุมนุมทางการเมืองยกเลิกกฎหมายที่จำกัดสิทธิเสรีภาพกลุ่มที่แสดงความคิดเห็นการชุมนุมหรือแสดงออกในทางการเมือง นำผู้ลี้ภัยการเมืองกลับประเทศค่ะซึ่งนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่าเคารพในการตัดสินใจความเสียสละที่จะต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวของทั้งสองคน และก็มองว่าถึงเวลาที่ควรจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบนะคะ แสดงความเห็นว่าการที่ศาลไม่ให้ประกันตัวโดยเหตุผลที่ไม่สอดคล้องกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาการถอนประกันโดยศาลเองโดยมิได้มีคำร้องจากฝ่ายใดเป็นเรื่องที่จะต้องทบทวนโดยเพื่อไทยเนี่ยจะขอเลื่อนญัตติด่วนเรื่องการใช้กฎหมายที่ล้นเกินอันกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนขึ้นมาพิจารณาในสัปดาห์นี้นะคะโดยเห็นว่าข้อเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยสามารถทำได้เพราะเป็นความผิดที่เรียกว่าการยุยงปลุกปั่นเป็นกฎหมายที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในทางการเมืองมากที่สุดเป็นกฎหมายครอบจักรวาลมีองค์ประกอบการตีความที่กว้างขวางแต่เพื่อไทยก็มองว่าการจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีความเห็นที่หลากหลายอยู่ในสังคมในเวลานี้ บางความคิดก็เป็นแบบสุดขั้วการแก้ไขจึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและรัฐสภาไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่งค่ะ
มีความเห็นหลากหลายในสังคม และมีความแตกต่างในทางความคิดแบบสุดขั้ว อาจเรียกได้ว่าถึงขั้นเป็นปริปักษ์ต่อกัน จนยากที่จะหาบทสรุป ที่เป็นไปในทางสันติ และความสมานฉันท์ของคนไทยของคนในประเทศ นอกจากนั้นการแก้ไขกฎหมายเป็นหน้าที่ของรัฐบาล และรัฐสภา ที่ควรจะเป็นองค์กรรับผิดชอบ ในชั้นนี้ พรรคจึงเห็นว่าการปรึกษาหารือกันในแนวทางการปฏิบัติของการบังคับใช้ มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จะเป็นทางออกทางหนึ่งที่จะแก้ไข ปัญหาได้ในเบื้องต้น และไม่อาจกระทำได้โดยลำพังของพรรคการเมือง ใดพรรคการเมืองเมืองหนึ่งเท่านั้น
ในวันเดียวกันค่ะภาคีนิติธรรมพลเมืองร่วมกันแถลงสารถึงคนหนุ่มสาวผู้กล้าหาญและคำเรียกร้องต่อศาลเพื่อทรงสถิตยุติธรรมโดยขอแสดงความเคารพต่อการตัดสินใจและการยืนหยัดต่อสู้อย่างกล้าหาญด้วยสันติวิธีของทานตะวันและอรวรรณสองนักกิจกรรมรุ่นใหม่โดยขอให้ศาลกระบวนการยุติธรรมกลไกของรัฐไม่เพียงแต่เคารพสิทธิมนุษยชนและคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองโดยพิจารณาให้การประกันตัวจำเลยในคดีทางการเมืองที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ สิบหก คนเท่านั้นและอย่าผลักไสพวกเขาออกไปจากการมีส่วนร่วมในทางการเมืองค่ะ